ทำไมน้ำที่บ้านไหลอ่อนมากเลยอะ โอ๊ย โอ๊ย ทำไมดูสะอาดจังอะ อาบน้ำแล้วเหรอ
อืม
แล้วรู้ได้ไงอะว่าวันไหนน้ำไหลอ่อนน้ำไม่ไหล
การประปานครหลวงมีแจ้งเตือนทุกพื้นที่ น้ำไหลอ่อน น้ำไม่ไหล
ผ่านแอปมือถือ MWA onMobile เลย เตรียมสำรองน้ำไว้ล่วงหน้าได้
การประปานครหลวงมีบริการแจ้งเตือนน้ำไหลอ่อนถึงไม่ไหลหรือไม่ มีแน่นอน เข้าผ่านแอปพลิเคชัน MWA onMobile กดเลือกประกาศน้ำไม่ไหล เขาจะบอกหมดเลยนะ เริ่มกี่โมง เสร็จกี่โมง สาเหตุจากอะไร ถ้ากดเข้าตรงแผนที่ เขาก็จะบอกจุดที่น้ำไม่ไหลให้ด้วย
เช็คว่าน้ำจะกลับมาไหลตอนกี่โมงได้ด้วยนะ อืม
ประปาคุณภาพเพื่อชีวิตที่ดี Quality Water for Quality Living การประปานครหลวง